ໝູດີນເຮົາທຸກຄົນເອີຍ ມີແມ່ນເຮົາດີນໝູ ໝູດີນເຮົາ. ໂອ້ ໄປແລ້ວ ເຂົ້າດົງພຸ້ນແຫຼະ. ນີ້ ນີ້ ເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ. ນີ້ ໂອ້ຍ ມັນເບກຢູ່ນີ້ນະ ຈຸບຢູ່ນີ້ ມັນແຫ້ງນີ້. ອໍ ທຸກຄົນເອີຍ ເຂົ້າດົງນີ້ ນ້ຳຂຸ່ນໆຢູ່ທຸກຄົນ. ໝູປ່າລະກິນທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ ນີ້ ຜົນງານເຮົາກໍຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບນະມື້ຄືນ.
ແລ້ວກໍເປີດໂຄມ ມົງນີ້ແຕັບນີ້.
ໂອ້ຍ ປວດເນາະ ເຈັບມາແຂ້ງຂານີ້
ລີບອັນນີ້ແຂ້ງຂານະ. ໂອ້ເລີຍ ນ້ອຍເຮົາ ນ້ອຍເຮົານະ ມືເລີຍດອກ.
ເຖົ້າແລ້ວ ໄປເອົາເມຢູ່ແລ້ວ.
ມາຕົກກໍມາຕົກເລີຍ ໄປຫາຜູ້ສາວສ່ຳນ້ອຍຢູ່ໄດ້ເລີຍຈັກມື້
ເນາະ.
ຢາກໄດ້ກ່ອນນີ້ເຕັມພູ
ເຖົ້າເລີຍ.
ເອົາ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ຕື່ນເຊົ້າມາ
ໂອ້ ກິນນຳຫຼັງເນາະ
ເຈັບໝົດກະໂຕນີ້. ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີມາດຕະການຄືນນີ້ບ່າຍໂມງປາຍພຸ້ນ.
ສຸຂັງພະລັງ
ສາມີ ຮ້ອງກະແຊວນົກກະ ດຽວນອບກາເຟເຂົ້າໄປແລ້ວກະຊິພາກັນອອກໄປຫາກິນກ່ອນນະ.
ບໍ່ຕ້ອງໄມ້ໄດ້ຕູນນີ້ເນາະ.
ເອີ ຄົນຫຼໍ່ນີ້ນັ້ນໄດ໋.
ກໍຄັນຫູເດ້.
ໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະຍາມນີ້.
ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້
ໄປ ຈົ່ງໃຫ້ເພິ່ນບໍ່?
ເອີ ຕະແວກ ຕະແວກກໍໄດ້.
ເອີ ນົກນ້ອຍກໍຍິງແລ້ວວ່າ. ອ່ະ ດຽວມື້ນີ້ມາຖອກເງາະກ່ອນໝູ່ນະ. ດຽວໄປເລາະເບິ່ງບ່ອນໝູດຸດເຮົາກ່ອນນີ້ທຸກຄົນເດີ. ບ່ອນທີ່ອັນພໍເຮົາກ່ອນນີ້ນະ ມັນມີປາຍເສື້ອໝູນະ. ພໍດີເຮົາກ່ອນນີ້ນ້ຳຖ້ວມເດ້ ພໍດີມັນຢູ່ໂນນນີ້. ໂອ້ ເຊວໆ ນົກກໍຮ້ອງຍາມນີ້ນະ. ສັດກິນໝາກໄມ້ມັນກໍຫຼາຍນະ ຕອນນັ້ນຕອນນັ້ນນະ.
ຂ້າງໃນທຸກຄົນ. ໄຂ່ກະຕ່າທຸກຄົນ ມັນຕ້ອງມີຊັ້ນໃນນະ. ບໍ່ຕ້ອງຊິລົງໄປທາງນີ້ນະ.
ໝູຫຼຸດທຸກຄົນເອີຍ ໃໝ່ໆຢູ່ ໜ້າຈະຫຼຸດແລ້ວ. ຫັ້ນ ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນຊິໄດ້ຍິນຄືບ່າວທອງບໍ່ນະ? ຄືບ່າວທອງໄດ້ຍິນສຽງ ອຸ້ຍ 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 ຢູ່ນີ້. ໄປດີກວ່າທຸກຄົນເອີຍ ບ່າວທອງບໍ່ຢູ່ເດ້. ໂອ້ຍ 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 ສຽງນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ໄປແລ້ວ ແມ່ນຫຍັງກໍຍາກລະ. ສຽງຫຍັງກໍ ທຸກຄົນໄດ້ຍິນຄືບ່າວທອງບໍ່? ຫັ້ນ ຈຸກກູ ຈຸກກູຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວບ່າວທອງເລາະໄປຂ້າງນີ້ນຳນີ້ ຫາເລາະເບິ່ງກະຮອກກ່ອນນະ 8 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ.
ໂອ້ ທຸກຄົນ ໝູດີນເຮົາທຸກຄົນເອີຍ ມີແມ່ນເຮົາດີນໝູ ໝູດີນເຮົາ. ໂອ້ ໄປແລ້ວ ເຂົ້າດົງພຸ້ນແຫຼະ. ນີ້ ນີ້ ເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ ຮອຍມັນເບກຢູ່ນີ້ນະ ຈຸບຢູ່ນີ້ ມັນແຫ້ງນີ້. ອໍ ທຸກຄົນເອີຍ ເຂົ້າດົງນີ້ແຫຼະ. ປີນຄືນພີ່ນະເມື່ອກີ້ນະ ເຂົ້າເວີຍ. ເອົາ ດຽວໄປລັດອີກກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ໝູດີນເຮົາ ແມ່ນເຮົາດີນໝູນະ. ຮອຍແລ່ນທຸກຄົນ ຮອຍແລ່ນມາແລ້ວ. ເຂົ້າດົງນະທຸກຄົນເອີຍ. ນ້ຳຂຸ່ນໆຢູ່ທຸກຄົນ. ກໍຮອກນະທຸກຄົນເອີຍ ນອນຢູ່ຮອກນະ. ອັນນີ້ຕົກກະຕົງອອກ ອັນນີ້ນະ ຂອງອັນນັ້ນ. ໃໝ່ໆ ຍົມກົບນະ ມັນກິນໝາກກະບົກໝູທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ ໄປມາແຕ່ ໝູປ່າລະກິນທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ ນີ້ มันอยู่จุดนี้ทุกคน มันไปนี่หมูนะ มันสิเลาะฮ้องลงไปเบิ่ง บางเทื่อมันบ่ทันความฮ้อง ถ้าว่ายังบ่ทันความฮ้อง บ่ต้องมีโอกาสทุกคนเลย ถ้าว่าความฮ้องนี่มันสิเป็นดงใหญ่ โอ้ สัตว์กินขนาดหมากไม้แถวนี้ทุกคนเลย นี่ จุงมะไปเลย กระฮอกหลายแถวนี้ก็เห็นอยู่ ฮัลโหล เห็นฮอยหมูไหม้แล้วมียิงทุกคนเลย คันเฮาบ่เห็นฮอยหมูนี่เป็นตายิงอยู่กระฮอกนะ อันนี้ฮอยหมูไหม้แล้วก็มันกินหมากบกเป๊ะๆ อยู่ ค่อยสวานหา น้ำมันหุ่นอยู่ทุกคนเลย มีพบมันกระฮอกฮ้องแซวๆ นะ อ่ะ เลาะกะบอนทำมันนี่ อ้าโต พิลึกเลย เป็นตาได้ยิงหมูนะมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้ยิงมัน บ่ได้ยิงมันดอก มันอันนั้นทุกคนเลย ป้า มันกินหมากบกใหม่ๆ อยู่ น้ำลายมันก็บายเบิ่งเป๊ะกับขี้ตมมันอยู่เฮือไม้นะ เป๊ะๆ อยู่ นำไป นำไป ลัดไปลัด ลัดไปลัดมา จักไปทางใดทางยา ลงไปลัดฮ้องพุ้น มีเห็นฮอยมัน สวานหาก็บ่เห็น จึงปีนขึ้นพี่หมูนะ แต่ตอนแลงเพิ่นจั่งไปสวานเบิ่งใหม่ เดี๋ยวเฮาเมือหากินข้าวกินน้ำก่อนนะ ทางทีมงานโคกินท่าบ่บัดนี้ โอ้ ฝนตกใหม่ละ ฝนตกแฮงดีรอนะคักเลยมื้อนี้นะ กระเหาะจะเห็นลายอยู่กระเหาะนี่ จะเป็นที่ฝาดมัน บ่เลยเนื้อใหญ่มีแล้วเห็นแล้วกระเหาะนะ เอาได้เข้ามาฮอตบอลละไปหาอยู่หากินกัน พาโตมานี่ โอกาสที่จะมานหลาย มาฮอดก็ทางนายพรานเพิ่นเข้ามาก่อนนะ หนึ่งเข้า นี่เลย
มึงเอาทาเลย
ได้บ่หมูนะ
พอหมู ลัดบิทันผู้เดียว มาไล
เออ
แลนทึนทึนแลนลัดท่านแล้วมันปีนขึ้นหลังมันความทางลงผู้นกตู้ผู้เลย
ตัวเดียวนะ
เออหมูตัวเดียวตามเบิ่งมันไหลนะ
โอ้ ค่อยกะ มองนี่แหละหมูนะมันกินมักบกด้วยหมูยำนี่เลย
มีท่าน ดอลเลอร์เข้มดานนี่
บ่มักบกปากกระสะพี่
ปักษาเข้มหนองขานะ
มาหลอกไปเส้นนี้ความโหยนี่นะตะกงปางนี่ขึ้นไปนะ
เออ
ตอนน้องมีแต่น้องควายนะ
บอกเขา
มองนะ
กลายไปหันกระจูนไหมนั่นบ่
เออ มีน้องควาย ฮะ ผลงานเราก็ถือว่าได้หลายเติบนะเมื่อคืน สองคน สองคนนะได้แต่กระปาด
ได้แต่ปาด <laughs> ไปเบาไปสู้คือดิ
เฮ้ย ดีชุมเฮาได้อาหารดีแล้ววันนี้ วันนี้เมนูก้อยไก่ทุกคน ก้อยไก่แล้วก็เห็นยังสิโคไว้นะ บรรยากาศโอเคเลยมาหาอยู่หากิน พ่อแม่แต่เก่าก็พาหากินในนี้ได้ มาก็พอได้กิน
ไอ้เดี๋ยวพูดแล้วน้องตู้แล้วปะนี้นะ
ฮอด
มีฮอดบ่
อะไรเลย อ้าว
ทำความทางลงพี่นะ โอ้โหหมูนะ
โละไก่เลย
มันเคยรุดอยู่ผู้
ความทางลงไปพุ่นนะ
ความแล้วบ่ทางลงนี่
ความลงนี่มีความทางตัวนั้น
ความทางตัวนั้นนั่นแหละเอานี่นะ
เออ
ทางตัวนั้นมันมีทางตัวนึงเกี่ยวพุทธนี่ทางนะแล้วก็ทางตัวนี้ลัดหันตุยลัดหัน
จานคอนวันมันก็มาเลย
ทางนะ
ไปกินก่อนบัดนี้
พานำไปให้เราเห็นเนาะโดนเขา ทางเขาเฮาเอานั้นดิ กายไปกายหันเฮาไปไกลเติบแล้วโดนมีเครื่องพงฟังแล้วมีทางลิเอาไปหันทางนะ ทางใหม่ๆอยู่นะ
อันไม้ทับทางนะบ่
เออ
กายไม้ทับทางนะบ่
ไม่ทางที่เนาะ
ไปอันมีไม้ทับทางได้
ทางคุณนะ
เออ
คือแลคุณนะ
เออ
ไปผู้ว่าพระนั่นนะอ้อมไปนะ อ้อมนั่นกายไปก็ทาง
ก้อยไก่กินแล้วมื้อนี้ทางทีมงานว่าก้อยไก่
มาโละใกล้ก่อนบาดนี้
โอ้ถอนขนก่อน
ท่านปกติท่านมาอยู่เนาะบ้า ตกป่าเราไปจัก
พาไปมาเหมยสิก่อนมาเหมยแล้วตอนแรกไปเลาะ เมื่อเช้า แล้วก็อ้อมมาทางเซ็นเตอร์ นำทางตัวนั้นไปผู้ดานควานหอยหมูนะ แล้วก็ซัดอ้อทางเตือนกกกระบก อ้อกุมให้ อ้อ
ทางอยู่นี่กูเห็นหอยมัน ในด้านนี่นะ ทางลงมันธรรมนาว
ใหญ่เนาะไก่นี่ชิ้นขาวไก่ นี่คือชิ้นไก่บ้านนะ
เอามาเลี้ยงมาตีนแดงคักเลย
มันจะยุบสิ
แต่การปีนี้กับตาติดดีได้แล้วแต่ภูบักใหญ่หนึ่งด้วยโค้งจะได้เอ้ย มึงยังเฮ็ดปูลงมาโลด
อ่ะเดี๋ยวไปจี้ก่อนนะ โคพุทธโตกับในพานบราซิล
โค้งมาว่าแต่ยันเมียมันเฉิงมาเนี่ย มันก็มัมเมงมัมเมงมัมเมงมาเนาะแต่ก็แต่ว่าเยอะเลยแต่ว่ามูมานี่ล่ะ มันนำเสียงมันแลนนั่น แล้วจึกก็คือแต่เริ่มนี่แต่เบนได้แล้วแต่ก็เปิดโคมมง แป๊บนี่ก็ เป็นก็แต่ว่าโมก็โมมันว่าแต่ว่า
คือจะไล่ผู้อีหมูนะกะ
มันนี่ไปจะไกลมันปีนเลาะมาพี่
ลงห้องพู
เออ
อย่างครับ
ถึงงานไม่รถว่ะมันนี่
เตนะโมกายหน้าไปตอนเช้ากายหน้าไปนี่หมูโอ้ยเต็มอยู่เทิงห้องผมมีไปเจ๊
นะ แต่ว่ามันละเยียบโหกไล่ได้ หมูมันไหนเดี๋ยวปืน แจ็คเก็บเลิกเอ็ดหมูน่ะ ถือผ้าที่ส่งกับไล่สองคน มวยไปละพอเดี๋ยวนอนอยู่เละ
อย่าผลอย่าผลนี้
ยำแรงเลยมวยไปแล้วพอเดี๋ยวนอน
เออ
มันไม่ไก่
นอน
ก้อยไก่ ไก่
ตัวนั้นเพื่อแดงคักตัวนี้เพื่อดำ
ตัวนี้
ตัวนั้นเอาว่าเนี่ย
จี้มีเป็นแล้วอันนี้
พูดเลยจีเป็นซะ
พูดดำไม่ละเป็น
คอยจีเป็นมาสิ
ถูกมาตกไอ้นี่กว่าตัวเอง
ฮะฝนก็ตกมาพ่อแม่พี่น้อง พอดีอันจี้แล้วฝนตกมาแห้งเต็มนะโอ้ โอ้โต
เป็นกินมากเลย
ในผ่านบราซิลเพิ่นสีโคไก่ในปิงสำลาก้อยกินได้มั้ยนี่กินก้อยไก่ ส่วนเห็นให้อาจารย์คอนวันเพิ่น กับตาบุญสู้นิ่งเดียวแล้วบัดนี้
เสียชนะแล้ว
เสียสละเลย
เดี๋ยวมาแรงหาตัวไม่แล้วฮะ
อันนี้ปิ้งไก่ปิ้งสำลาพ่อแม่พี่น้อง ปิ้งสำลาแหละ เห็ดก้อยน้ำตกนะถือว่าสุดยอดเลยมันเลยนะ
มีละหมูนี่นะ
เลย
หมูมันอยู่หันนะ
เห็นนะ จะมีไหมของควายแตะทึ่นๆวอก
ปกติมันนี่ไปเป็นหมู่รถแบบชำนี้นะ
โอ้
แม่มันไปก้อนลูกมันไปเยอะเยอะตาม
คำสอนเห็นเธอนึงแล้วตอนนั้นนะอันนี้มีได้มีท่านมัน
โอ้
ไก่ตัวนี้กับปิ้งสำราญนะตัวนั้นปิ้งสำราญคือเดียวตัวนี้ปิ้งไว้เมื่อตอนเขาอยู่บ้าน
ยันเด้อ
พอได้หางขาด
ตัวมันจะกินจะกินนี่
ตัวนี้มีปัญหาบ่เฮ้ย
โอ้แต่ บ่มีดอก สีขาวได้ไก่เนาะ
โอ้ยตกไปละ
นี่ในพานเพิ่นเซฟเพิ่นเฮ็ดสู่กินนะมันนี่ สินไก่
ผงนะเฮ้ยเนาะเฮ้ยเนาะ
ซอยตอนเสียงยาวนี่จะน้อย
ขาวนะ นี่ก็ คันส้มมะนาวได้เหลืองไงเนาะ เดี๋ยวสิทากินอันสีมือทางในพันปลาซิวมันนี่พักครบไหมพี่น้องเอ้ยผักหอมก็มีนะ
น้อยหน้าก็ได้
โอ้โหคักขนาดโลด
หมู่มาหมู่กินดำห่อใครอยู่หมู่
โอ้เนื้อมันคักขนาดนั้นเฮ้ย
สุดๆ
ตัวนี้ เผ็ดบ่
ซอยมันคิดทุกสนุก
กินกับเมา
ผักหอมผักโบเรียบร้อย เชื่อกับโคนะเข้ามานะ
นี่บ่
อยู่คุณ
โอ้ นี่ ครับก้อยตอน
ไม่ ได้ย้อนแต่ผลไม่เลยเบื้องแรก
มาแนวกินพร้อม ผักหญ้านี่ เตรียมพร้อมเรียบร้อย
มาคาเหล่า
ผักคำพู ผักอีเลิศนะ นี่ เฮ็ดตามสู้
เอาเต็มที่มันนี่นะ
เต็มที่เนาะอาจารย์เลย
กินแล้วแล้วก็เผาเห็ดนี่
พอเห็นโลด อันนี้ขี้กระจับมันเขาเอิญ ก้อยไก่ โอ้มันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย
นี่เด็ดแล้วมันนี่ของเด็ด
คักเนาะ
โอ้ข้าวติดมือเสียนะเดียวเนาะ
เด้มันนี่เด้
จะเป็นข้าวเย็นหน่อยนึง
มูชิยาเชนะมาบัดนี้ชนเดียวเลย
โอ้ย กินเที่ยวได้เขาได้ ไม่ได้มีเบอร์ได้เข้าท้องเลย
โอ้ ย่อมูยาสิชนเลย
มา ยังตึกมันซีกเขาเลยอะไร
อีตาเป็นชู้
ย่อขยายจะเธอนะจะมึง
อีตาเป็นชู้และเป็นยา
ต้นเลยเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวอิ่มได้ยากอ่ะ
แล้วมันขาดไม่ได้เลย
ผักเงินเราจะผักขัก ข้าวติดมือถึกเลย ยากมัน
คำขน้อยนอนอู้บ่ร้อง พันต้นว่าคำนี้คำขน้อยนอนอู้ได้ป่ะต้นเลย
โอ้
จะได้กันไม่ไปเอาใบมะนาวมาช่วยเลย ช่วยเธอมาต้องแซ่บอีมึงเนี่ย
แต่ได้บักยูนเนาะ
น้องมะนาวพักเดียว
ผักนะเรือ
บับชูอยู่แค่แน่เป็นเมาอัน
ปิ้งปาด
โคกระจับ โคก็จับไปได้เป็นมัดเลย
บ่ไปเลยละ มาเอาเพชรพี่
บ่สู้ตุ้งน้ำเมื่อขายด้วยนะ
ไม่ใครละ
เอานะฮุบมาเป็นกระสอบด้วย เอาไปมันน่าจะโกย
เป็นบ่
เป็นล่ะ
พอจะกิน จนหุ้มมันเลย
เป็นตลอดมะนาวนะ
มันมีเป็นทางเลย
ทางตายได้
กกอันในทางก็ตายมันเน่านะ
ทางนี่ตายรอดไม่รู้มะนาวนะ
เอาแหละ
ไม่ยั่ง เนาะ
แต่เก้าเนาะกกมันรกมันรกเนาะพอจะกินมันนอนนะ
กูเคยโดนผู้ดกหน่วยก็หน่วยใหญ่
แนวนั้นบ่
เรื่องมันใหญ่ๆนะมันนอก
ตาย
ตายเขาทาง
ทางอันเป็นตัวใดเห็นเต้นเนาะ
งึดมั้ย
กูมีทางเป็นตลอดเลยกูเนี่ย
น้ำแดงก็เป็น
ยามแรงก็เป็น
อันนี้เงึดนะ
มะนาวนะ
ทางตายมันเน่าอยู่ป่าเลย มักหกเนาะ
แดดส่องพื้นมันตาย
ชุ่มเย็นตลอด
แนวนานนี่บ่ซะ
เป็นตลอดมะนาวมันเลย มาไปนั่นหมอคาเด้งนะ
เอายกยกน้ำมะนาวนะ
บ่ยานเขาบ่เรื่องกินนะ
มีน้ำมะนาวมานำรอบนี้นะ
เบอร์เป็นช่องของไผดอก
แกใครยุ่งเด้
แกขยุ่งบ่
ผ่านไงคนวันเว้ากินมดอันนี้มันจากหมาน กินมดเลย
เอาให้หมดได้
อืม
เดี๋ยวสิได้แล้วบ่มูน่ะ
ถึงจะนอนรอดเลยแล้ว
คันได้แล้วชัวเมาอยู่บ่แหละนะเชียว
เสือเปล่าอยู่วะ
โยเนาะ หมูได้หมูมากะ
เมาก็ยาบ่เฮานะ
เมาเยอะแล้ว
แต่ถ้ามึงตัวแรกไงได้ไปได้ก็
เฮาเมาก็ยาน้ำคนไหนหมูได้หมูมานะเนาะ
สำ
ยก
รับใจเชโย 99.9 แล้วไหน
<laughs> เกิดจะเมาแล้ว
จะถูกกันออกไปแล้วก็ได้เพนเมามาเลย <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายคลิปตะมูบ้าง
เมามาหมูก็บ่ได้ติ
เออ
โอ้ย ลุกบ่ได้หะแวะแวะอยู่หั่น
ก็ดีเลย อ่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยไหมพี่น้อง แต่ทางนายพรานประซิวเพิ่น กับบ่าวบุญสู้ พากันโคเห็นนะ โคเห็นเห็นแหงไว้
มื้อแรงยิงกับตัวใหญ่เด้อบัดทองไม้เด้อ
ฮะ
สุมขอสิรับโคดอกสุมขอกันฟาดปลาซิวนะ
เยอะตัวใหญ่
<laughs>
เออ เอาถือว่ายังไงก็ถือว่าโชคดีอยู่มื้อนี้เนาะยังมีแนวติดค่า
เออ ยังโอเคได้
มีปิ้งเห็ด